สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมากราบคารวะปู่ชีปะขาวครับ ที่วัดโพศรีสมพรบ้านค่อนเลียบครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับ อาจารย์เพิ่นบอกว่าตัวเลขของเพิ่นเขาเต็มๆมาสั่นครับ แต่ว่าแอดบ่ได้มาถ่ายทำนะครับ สำหรับมื้อนี้ อาจารย์เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดนั้น พี่น้องก็ตามแอดมาครับ เดี๋ยวสิพาไปกราบนมัสการอาจารย์แล้วไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ตามแอดมาครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
งวดวันหนึ่งบ่ได้เขามาหา ได้ข่าวว่า เลขเข้าเขาบ่อาจารย์งวดวันหนึ่ง
แม่น เขาคนถือหลายตัวทั้งไก่ทั้งไก่เพราะว่าเป็นพระป่ามาพอดีขึ้นบอร์ดไว้เพิ่นนะ ขึ้นบอร์ดไว้เพิ่นก็ได้หลายอยู่ได้ทุกคนแต่ว่า
เป็นตัวใดเขาบนหรือล่างอาจารย์ครับ
เขาล่าง
เขาล่าง
58 85 ได้ตัวเดียวเท่านั้น
5885
ได้ตัวเดียวเท่านี้
ได้ตัวเดียวเท่านั้นเพิ่นให้ตัวเดียวเท่านั้น
ฟ้าได้หางเดียว
เพิ่นให้มาเป็น585จังซี่นะ
ครับ
เพิ่นให้ตัวเดียวเท่านั้น ก็เลยตัดเอา58 85เท่านั้น
คันผู้ใดอยากซื้อหาก็
ได้
ตามใจเพิ่นก็ได้ก็บ่หลายตัวเนาะมีสามชุดเท่านั้น
ตามใจ
ฟ้า
ได้ตัวเดียว
เขาคักตัวหันเขามันตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวเพราะว่าอันตะกี้ตะกอนเคยขอแตะอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็มีแต่บ่ขึ้นก็ลงบ่ลงก็ขึ้นจังซี้ บัดนี้ไทบ้านเพิ่นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็ฮู้แต่มาอยู่นี่แรกๆพุ่นล่ะแต่เพิ่นก็เลยบอกว่าปู่ซั่นว่า ก็ลองไปหาเพิ่นได้เป็นหยังแหละแต่ปู่มานี่คือบ่ไปหาเพิ่นจักเที่ยครับเพิ่นซอยเฮาเฮ็ดซอยเฮาสร้างเด้ว่าซั่น เอาไปก็ไปซั่นตัวซั่นบอกว่า แจงพระเขาอันพระหวานร้อยคำเก้าพา พาละร้อยคำร้อยคำเก้าพา แล้วก็ผลหมากรากไม้ไปถวายเพิ่นวันพุธ
เพิ่นบ่ฉันของข้าว
บ่เพิ่นบ่ฉันของข้าว
ไปขอวันพุธบ่อาจารย์
ขอวันพุธ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มก็พากันหาบลงไปเลย
ครับ
3 มื้อจังค่อยไปเอาขึ้นมาบัดนี้
โอ้ครับ
หมดก็บ่มีไต อีหยังก็บ่มีไปแตะ ยังคือเก่า3 มื้อน่ะนะ
สามมื้อ
ปกติแม่นปกติของหวานเฮาพอวางไว้มันขึ้นรถได้มันบ่
ค่ะค่ะ
ครับผม
อันนี้บ่มีขึ้นบ่มีแตะเลย
สามมื้อไปเบิ่งยังคือเก่ายังดี
คือเก่า ดีๆคือเก่า สิเป็นจังซั่นของเพิ่น อันนี้ก็ไปบางวันพุธมื้อได้ละมื้อวานมื้อนี้วันพุธ
งวดนี้ก็ไปแล้วมันบ่อาจารย์ครับ
ไปแล้วไปเฮ็ดวันพุธ ไปก็ เต็มแล้วเด้อนะ
ได้ตัวเลขมาเรียบร้อย
ตัวเลขมาเรียบร้อยเต็มแล้วเจ้ามือเต็มแล้ว
โอ้เจ้ามือบ้านเฮาเต็มแล้ว
เจ้ามือบ้านเฮาเต็มแล้วอั้นแล้ว
ว่าเลขวัด โพธิ์ศรีสมพรเฮาเต็มไว้เลยเนาะ
แม่นผู้ซื้อได้แต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ซื้อได้อยู่แต่มื้อนี้เต็มแล้วอั้นแล้ว
อันนี้เป็นเลขพุ่มของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่อาจารย์ครับ
แม่นของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่งไปขอเพิ่นครั้งแรกก็คือเขา อันนี้งวดนี้เป็นครั้งที่สอง
งวดนี้เป็นงวดที่สอง เพิ่น
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอปู่ย่าเพิ่นว่าถ้าเลขที่เขานั้น ให้ธูปเลขมันแตกเด้อ แตกอีหลีเลขก็ได้ธูปก็ได้
ธูปกระแตกอีหลีติอาจารย์
ธูปแตกเลย แตกออกเลยตอนนั่ง อยู่บ่อน้ำ
ครับ
เพิ่นสิมาได้สิมีผู้เฒ่าหลาย ผู้เฒ่าหลายเพิ่นสิมาถวายเงินเป็นปึกเป็นปึกเลยอยู่ในถาด
โอ้อันนั่งสมาธิอันบ่อาจารย์
นั่งสมาธิงวดก่อนก็นั่งสมาธิ ก็ได้581แต่มันบ่ออก58มันบ่บัดนี้นั่งไปบัดนี้มีผู้เฒ่าผู้ชายคนนึงไปเขียนให้ต้นไม้ว่าเก้าเลขเก้า
อืม
เก้าอย่างน้อยอีกตัวนึงเนาะซั่นว่ามาสอนให้โยมเพิ่นฟังโยมเพิ่นฟังก็บ่เข้าใจเนาะ
ครับ
คันมันผู้เข้าใจซื้อก็สิซื้อละ9119แต่ว่านี่ก็ได้แต่5885
งวดนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดให้อาจารย์ครับงวดนี้
วันนี้ก็ไปนั่งเอาจุดธูปตั้งอธิษฐานเอาขอปัจจัยนำเพิ่น เพราะว่าเฮา ผ้าป่าเฮาก็สองงวดแล้วก็เกรงใจญาติโยมช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ก็เลยพากันตัดสินใจพากันเว้ากันว่า ลงไปขอน้ำปูน้ำยาอยู่บ่อน้ำดูว่าซั่น ถ้าเพิ่นซอยเฮาสร้างเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดเฮาสร้างแท้เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยลงไปของวดแรกก็ได้นั่นล่ะ งวดนี้ก็ไปอีกแล้วขอเพิ่นจนว่ากลัวศาลาสิแล้วเพิ่นเดี๋ยวขอเพิ่นนะ
ครับอาจารย์ที่ขอไปเรื่อยๆอันบ่ครับ
ขอไปเรื่อยๆ
งวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สอง ไปขอเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้มานี่แหละ ก็เลยบอกว่าคนที่ไปนำกันให้เห็นเป็นตัวเดียวกันเบิด น้ำผลไม้หยังก็บ่มีเลขที่มีอันตัวเดียวเท่านั้น
เนาะ คนลงไปนำอาจารย์หลายคนอยู่บ่ครับ
เห็นเป็นตัวเดียวกัน 186นี่บ่ค่ะอาจารย์
แม่น186 681กลับกันเอาเลขสามตัว
สามตัว
186เนาะ
คันกลับก็เป็นหก
186
ชุดตัวนี้เนาะ
แมน681ก็ได้186ก็ได้
16ก็ได้จี
16ก็ได้18 68 86มันอยู่ในเลขสามตัวนี้ แต่ว่าเขาแท้เลขเพิ่นฝันคัก
โอ้เพิ่นฝันเกี่ยวหรือบ่อาจารย์
การเกี่ยวแล้วบัดนี้ผู้เพิ่น เมื่อไปขอนั่นล่ะ เพิ่นไปนอน นอนละโสกันว่าซั่นว่าไปนี่เพิ่นฝัน
โอ้เพิ่นไปนอนอยู่พุ่น
บ่นอนอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นแหละตกยามเมื่อคืนมาเพิ่นไปนอน
โอ้เพิ่นนอน หลังจากที่ไปขอ
ไปเอาแล้วไปขอมาแล้ว
ทำพิธีแล้ว
เพิ่นไปขอมาแล้วบัดนี้เพิ่นไปโสกันในความฝัน
จ้า
โสกันบัดนี้เลขนี่ลอยมาตัวหน้าเพิ่นเลยเพิ่นบอกนะ
โอ้ผู้โยมผู้เพิ่นฝันบ่ครับ
แม่นโยมผู้เพิ่นฝันน่ะตื่นขึ้นมายามเช้ามาเพิ่นมาสอนให้ฟังเด้
จ้า
เลขตัวนี้3ตัวนี่ลอยมาตัวหน้าเพิ่นเลยเพิ่นบอก
โอ้ ซื้อทันบ่น้
186
แม่น
อ
186
ซื้อทันบ่ล่ะ
681น้ำก็ได้
อืม
เลข3ตัวตัวเดียวนั่นแหละตัดเอา
ครับ
เขาสับเอา
บ่มีโอกาสที่กลับหัวกลับหางตัวอาจารย์
แม่น แต่ว่าบ่มีดอกมั้ง เพิ่นเขาแบบว่าขอตรงๆแม่
ครับขอตรงๆเนาะเอา ปู่ย่าเพิ่นให้คักแล้วเนาะ
แต่ว่าขนของไปนี่บ่ให้ลืมหยังเด้ บ่ให้ลืมหยังบ่ให้กลับมาเอาหยังจากอย่าง
ครับ เพราะฉะนั้น
เพราะว่าถ้ากลับเนี่ยเลขมันสิเป็นตัวกลับ
โอ้
คืองวดที่แล้ว ถ้าก็ลืมประกาศไปให้เพิ่นเขียนให้ กลับมาเอาเพิ่นให้มา
ได้ออกเป็นตัวกลับ
เพิ่นออกมาให้8หามออกมาหา8พอดีเป็นตัวกลับ
โอ้จ้า
มันออกเป็นตัวกลับ
ก็เลยตั้งกันเตือนกันไว้จะให้ลืมอย่างเป็นเด็ดขาดจะให้เพิ่นเอาตัวกลับจะให้ได้กลับให้เอาตรงๆรถว่าซั่นว่า
งวดนี้บ่น่าจะเป็นตัวกลับเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อันนี้ก็คันแม่นซื้อก็ซื้อ118 86 16เท่านี้เนาะ
แม่น
186คือสิซับเอาก็ได้ในสามตัวนี้เนาะค่ะอาจารย์
แม่น 186หรือ
ค่ะ
681ก็ได้
จ้า
แล้วก็188616แปลงสิล่ะ
จ้าจ้า
ครับ ซับหกประตูอยู่ในหัน
ถ้า แม่นถ้าเพิ่นจากกันกลับก็ให้กลับเลขนำ
ครับ
เอากลับให้เพิ่นโลดเนาะ กลับโลด
1881เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวนึงแม่
จ้า
แค่เขาซื้อกลับก็ซื้อ กันไว้เอามันก็บ่แน่นอนแม่นบ่ล่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
โอ้ผู้เพิ่นไปเอาน้ำอาจารย์ก็ฝันดีครับที่
ฝันดี ย้วนพ่อบ้านหลังนี้ก็ฝันดี งวดก่อนน่ะเมียเพิ่นฝันงวดนี้เพิ่นพ่อเพิ่นฝันก็ฝันดี
อืม
ฝันว่าเพิ่นน่ะแห่ต้นเงินเข้ามาวัดแล้วก็ปูทางเข้ามาแล้วเพิ่นปูให้แล้วเด้อปู่เอ้ยเอารถบัดนี้เฮาว่าซั่นว่า
อืม ครับ
โอ้เพิ่นสิให้ปู่เพิ่นสิอยากเฮ็ดอยากสร้างให้แล้วติ
แม่น ก็เลยไปขอเพิ่น
ใช่
ว่าจะเฮ็ดจากสร้างให้เพิ่นเบิ่งซั่นเด้อว่าขึ้นโครงหลังคาแล้วให้เพิ่นซอยแหน่ซั่นดอก ขาดปัจจัยหลายอย่าง
ปู่เพิ่นสิมาเฮ็ดมาสร้างให้แล้ว
ขอน้ำญาติโยมเนี่ยญาติโยมก็สิบ่มีแล้วซั่นดอกก็เลยขอน้ำปู่ย่าขอปัจจัยน้ำปู่ย่า
อันนี้เป็นเลขปูเลขยาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเลขปู่เลขย่าอยู่บ่อน้ำพุ่นล่ะศักดิ์สิทธิ์พุ่นล่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ เอาพี่น้อง FC อันนี้ก็คือตัวเลข
เลขงามเลขงาม
งามๆเด้อครับ
เลขงาม
อาจารย์เพิ่นว่างวดนี้บ่น่าจะได้กลับแต่ว่าพี่น้องก็กลับ เอาไว้เด้อครับกลับเองครับ
แม่นกลับเป็นกันไว้
ก็ตรงๆก็คือ186 86ครับ นะครับมี18 16ครับ เน้นๆว่าสั่นเพิ่นเขียนไว้ครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้85แต่มันออก58ว่าสั่นอาจารย์ระหว่างงวดที่แล้วได้กลับ แต่งวดนี้บ่น่าจะได้กลับว่าสั่นครับ แต่ว่าพี่น้อง FC ก็กลับไปนำเด้อครับ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันก็มี
แม่น
เขามีรุดเป็นไปได้หมดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเราก็ต้องกลับไปนำกันไว้
ใช่คลิปแล้วอาจารย์มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมก็ได้เด้อครับนิมนต์ครับ
สาธุเด้อขอให้ FC ช่อง อะไรก็
สพาโชค
สพาโชค ให้เฮงๆ
สพารวย
สพารวยสพาโชค
สอพารวย Channel เติมเพิ่นแหน่
อ๋อสพารวย Channel เปลี่ยนช่องใหม่บ่
ครับเป็นช่องของ ช่องเก่าเหรอครับแต่ว่ามาเปลี่ยนชื่อใหม่ครับเป็นสพารวย
อ๋อ
Channel ครับ
ขอให้
กับสพาโชคเหรอครับ
ญาติโยมสุขสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพิจารณาเอาเด้อเลขก็ได้ อาจารย์ก็ได้มางวดนี้เป็นงวดที่สอง ก็คิดว่ามันสิแม่นอยู่นั่นล่ะไปขอมาแล้วก็ได้ แต่งวดแรกกับเขา วันนี้ก็เลยไปขออีกเพิ่นก็ให้มาจังซี่ละ
เลขปูเลขยาเนาะอาจารย์เนาะ
เลขปูเลขงาไอ้
ปู่ย่าเพิ่นบ่เคยให้หลายโตเนาะ
บอให้ตัวเดียว
เพิ่นให้แค่นี้
ให้แค่นี้แต่เขาก็ตัดเอาแม่น
ทุกงวดเนาะค่ะอาจารย์ แต่เฮาก็ตัดเอา
ให้ FC สุขุสุขคน เฮงๆเด้อให้สมแต่ความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมแต่ความมุ่งมั่นปรารถนาขอเงินไหลกองทองไหลมาเด้อสาธุสาธ
ครับสาธ
ุ
ขุอง